hello everyone my name is asobin misule i am study at F i s l e p e in i is i am student at a n o อะไร school unit one บทที่หนึ unit ่ง unit one บทที่หนึ่ง at school ที school ่โรงเรียน at school ที่โรงเรียน ruler เมมมาทัดเป็นสีดินสอใช้เป็นเล็กกว่าดินสอ illustrator ยางลบเป็นสีคัลเลอร์สีไม้เป็นปากกา พิซซ่กันไกลรูกล่าวบัสฟรายผีเสื้อตอเบรี่ตอเบรี่เบสวันเบสบอนทีลับกีรัาตอแฟนโลมาแอปเปิลแอปเปิลวอลเลย์บอลวอลเลย์บอลทำหน้าถัดไปสิบานาน่ากล้วยข้อกระไดจอร์เจแฮนนิสเฮนนิสแอนิมอลสัตว์ฟรุตผลไม้สปอร์ตกีฬา Can I h ฮ v e a r ลูเลอร์พีซ ได้โปรดฉันต้องการไม่มาทัด Yes here you are ได้เลยนี้สำหรับคุณ thank you ขอบคุณอยู่แล้วค่อด้วยความเย็นดี What c แคนลูซี่คุณเห็นอะไร Look at the picture and answer the question ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม some c h i l d r e n are reading เด็กๆบางคนกำลังอา่านจูกหรือยัง where are Where are they? พวกเขาอยู่ที่ไหน Some children are playing football. เด็กๆบางคนกำลังเล่นฟุตบอล Some students are in the classroom. นักเรียนบางคนอยู่ในห้องเรียน What s u b j e t have they ่อนพวกเขาเรียนวิชาอะไร How many students are there in the computer room? มีนักเรียนจำนวนเท่าไหร่ในห้องคอมพิวเตอร์ Some students are going home. นักเรียนบางคนกำลังกลับบ้าน What time is it? เวลาเท่าไหร่ Assembly กาญชนุม Uniform เครื่องแบบ Pay Time เ,เ,เวลาเล่นเวลาว่าง History Politics Geography ูโโมิศาสตร์ ไอทีเทคโนโลยีสาระส่วนเนื่ออฟฟิศสำนักงาน What has Lisa got on Thursday afternoon Lisa ทำอะไรบ่ายวันพฤหัสบดี He has got math and history เ,เรียนคณิตศาสตร์และประวัติศาสตร์ What has Jack got on Tuesday morning Jack ทำอะไรเช้าวันอังคาร He has got geography and music ของมีเรียนภูมิศาสตร์และดนตรี เฮลิซ่าก็นดัลครัตอัตกควาเตอร์พารเทนฮิซ่ามีเรียนตอนเวลาสิบนาฬิกาสิบห้านาทีไหมน้องชีแฮสต์ไม่มีอิตอิตเพลย์ตามเป็นเวลาว่าแฮปยูกลาร์ดเอ็ดวันพีเอ็มคุณมีเรียนไหมเวลาหนึ่งนาฬิกา Yes I have. ใช่ฉันมี No I haven't. ไม่ฉันไม่มี I have ซีกอนที่สีกอนทิวเชมอร์นี่หอมีเรีนบทภาษาเช้าวันอังคารไหม Yes, I have ใช่ฉันมี No, I have เป็นไม่ฉันมี What have you got on Wednesday morning? คุณทำอะไรในเช้าวันพุธ I got m u t o c and math ของฉันมีเรียนบทศาษาและก็นิิตศาสตรโคเสื้อโค้ดพรอนสวมใส่จุนี้ finish จนเส้เลิกไปคาร์ลูจนใบบัสหรือรบัสไปเทนรถไฟอันวิสมาเสมอทำตามบางครั้ง never ไม่เคย ฉันนั่งวิ่งวอล์กทูสคูลฉันเดินไปโรงเรียนสม่ำเสมอ I never go to school by bus o กไ y car ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถบัสหรือโดยรถยนต์ I sometimes go to school by bus and sometimes by car ฉันเค้งฉันไปโรงเรียนโดยรถบัสและบางครา้งโดยรถยนต์ I never go to school by car or walk to school ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถยนต์หรือเดินไปโรงเรียน I อเอ็มเวกูแบฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ How do you go to school คุณไปโรงเรียนอย่างไรไอเอ็มเวกูแบบบัฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ I never walk to school ฉันไม่เคยเดินไปโรงเรียน How do you go to school คุณไปโรงเรียนอย่างไรไอซัมท s มวอล์กทูสคูลบางครั้งฉันเดินไปโรงเรียน How do you go to school คุณไปโรงเรียนอย่างไรไอซัมามวอกทู มีแม่ของคุณไปตลาดไตลาดอย่างเธอไปรอรถยนต์อาอต่อดูเด็กชิลเียนก็ดูสกู๊ตเตอรเทรนอเด็กไปโรงเรียนโดยรถไฟใช่ไหมนู้ดเดอเด่นไม่ใช่เดนเนอร์โกบายเทรนเพราะเขาไม่เคยไปโดยรถไฟดัตเทรนก็ดูสกู๊ตเตอ์ไปเบสเก็ตบล เห็นไปโรงเรียนโดยรถจักรยานใช่ไหม Yes he does ใช่แล้ว He on a go by bicycle เขาไปโดยรถจักรยาน How does you teacher How does the teacher go to school คุณครูทั้งหลายโรงเรียนอย่างไร They go by bus พวกเขาไปโดยรถบัส Do you come to school by bus คุณมาโรงเรียนโดยรถบัสใช่ไหม No I don't ไ no, ม่ใช่ Yes I do ใช่แล้ว Thank you for every time. Goodbye, bye bye.